สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ก็ นางรำมากันครบแล้วนะครับ ประมาณ50ท่านนะครับได้
จ้าไหว้เสร็จก็กำทั้งหมดเลยเป็น29นะไปตัด ไปหมดเลย
พี่ต่อถ้าเขาเริ่มรำพี่กดให้พี่ตัดหน้าตายด้วยนะคะ
ไปเลย นบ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  การรำครั้งนี้นะครับขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ผู้มีน้ำใจงามนะครับส่งนะครับน้ำใจมาให้ บรรดาชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์ได้รำนะครับ แล้ววันนี้นะครับจะมีรางวัลอยู่4ชุดนะครับ ผู้ชาย2ผู้หญิง2ถ้าใครรำสวย รำเป็นธรรมชาตินะครับจะได้ชุดนะครับจะตัดชุดให้เลยนะครับ4ชุด นะครับ แล้วเดือนหน้านะครับเดือนหน้าเพื่อจะให้รำแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับผู้มีจิตศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตครับ วันนี้หลังจากไหว้เสร็จนะครับลุงจิมมี่มีข้าวกล่องนะครับสำหรับคนลำนะครับรับได้ที่บ้านลุงจิมมี่นะครับคนละ1กล่อง แล้วจะมีผ้าคลุมไหล่นะครับผ้าพันคอนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเลือกไว้แล้วนะครับจำนวน10ผืนนะครับ แล้วก็รับค่าลำได้ที่บ้านลุงจิมมี่นะครับขอบคุณครับ
นี่ก็ได้ น้องตอนตัดที่แม่กันแล้วลูก
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละเมนกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนีกกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
พอเบาหอมกล้องพี่หอมได้ไหมนั่นอ่ะ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ